นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เมื่อไหร่เขาจะชัดเจนกับคุณคะ เมื่อไหร่เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณ ความชัดเจนก็ต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณด้วยนะคะ ว่าความชัดเจนแบบไหน อย่างไรนะคะ เมื่อไหร่เขาจะชัดเจนกับคุณคะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว Two of Cups ว้าว Page of Wands Ten of Wands The Star แล้วก็ Ace of Cups แม่หมอมองว่าเขารักคุณมากเลยนะคะ รักมากๆเลย รักแบบเป็นคนรักคู่ครองนี่แหละค่ะ แต่เขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ค่ะ ต่างคนต่าง เขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่ในสปอตไลท์ส่องนะคะ เป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก เขาทั้งเขาและคุณนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะชัดเจนต่อกันได้ ทั้งคุณและเขานะคะแม่หมอมองว่าทั้งสองคนเลยนะคะ ยังให้ความชัดเจนยังไม่ได้ ว้าว Six of Cups แต่เขารักคุณมาก ถึงแม้สถานการณ์จะเป็นความแตกต่างกันก็ตามนะคะ จะเป็นแตกต่างเรื่องของแตกต่างต่างวัย ต่างเชื้อชาติศาสนา ต่างแดน ต่างแดนไกลมาก หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ทำงานโลกออนไลน์ก็ได้นะคะอ๋อก็มีการส่องกันอยู่ตลอด แต่ว่าให้ความชัดเจนไม่ได้ค่ะนะถามว่าเมื่อไหร่เขาจะให้ความชัดเจนคุณเขาจะให้ความชัดเจนคุณได้ไหมยังไม่ได้นะคะ แต่รักกันมีการได้รับรู้ว่ารักกันมากๆ ต่างคนต่างรักกันนะคะ มีความรู้สึกถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบมีความรู้สึกที่ดีๆ ให้การแอบรักการแอบชอบกันนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้ว คือรักมากๆ แบบรักแบบชู้สาวรักแบบ romantic love เลยนะคะถ้าผู้ที่ move on ไปแล้วก็ส่องนะคะส่องคุณตลอดไม่รักใครรักคนคนเดียว แล้วคุณทั้งคู่รักเดียวใจเดียว แต่ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้นะคะ เนื่องจากความต่างและหนึ่งเอามาดูซิว่า เนื่องจากอะไรอีกนะ ที่ชัดเจนยังไม่ได้นะคะ The Moon Queen of Cups Four of Pentacles Eight of Pentacles แล้วก็ Four of Swords Three of Cups Page of Cups Ten of Cups สถานการณ์นี้นะ ถ้าไม่เป็นเพื่อนร่วมงานก็เป็นคู่ค้าคู่ขายดีลงาน หรือต่างคนต่างดีลงานกันทางออนไลน์นะคะ ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้แต่แอบรักกันแอบชอบกันมีใจให้กันนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ นะเป็นเรื่องของความต่างอย่างที่กล่าวไปข้างต้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนใดคนหนึ่งอาจจะมี commitment serious จริงจังหรือมีทั้งคู่นะคะ มี commitment serious จริงจังทั้งคู่ แต่ถ้าไม่มีก็คือ เนื่องจากมีภาระหน้าที่ ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของการงาน การเจริญเติบโต ในชีวิตนะคะ กำลังก่อร่างสร้างตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักได้นั่นเองนะคะ ก็เลยยังให้ความชัดเจนไม่ได้นะจ๊ะ แต่สิ่งหนึ่งก็คืออยากบอกให้รู้ก็คือ ต่างคนต่างรักกันและรักกันมากด้วยนะ ถ้าไม่ชัดเจนและความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ มาดูซิว่า ถ้าให้ความชัดเจนกันไม่ได้เนี่ย แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ แม่หมอขออนุญาตสับหลังกล้องนะจ๊ะ เดี๋ยวไปโดน ขากล้อง สับแล้วก็ตัดแล้วนะ Make the effort ก็จะใช้ความพยายาม Healing Family Issue กำลังเยียวยา ครอบครัวนะคะกำลังจัดแจงจัดการภายในครอบครัวหรือจัดแจงจัดการกับลูกน้อง ลูกข่ายอะไรอย่างนี้นะคะกำลังจัดแจงจัดการอยู่นะคะ แล้วเขาจะจัดแจงจัดการได้ด้วยนะคะ Your ex Release your ex ก็ตอนนี้ก็คือยัง ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะคะ Waiting for what waiting for ก็คือ ให้รอรอได้อย่างเดียว คุ้มค่าที่จะรอนะคะ Express your love เพราะว่าคุณทั้งคู่รักกัน ถึงแม้ว่าจะเงียบใส่กัน แต่ว่าก็ยังรักกันอยู่ รักรักเลิกเลิก off off on on ก็ใช้ได้นะใน สถานการณ์นี้ แล้วก็ยังมา คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวรักคนไหนแล้วก็คนนั้นนะคะ ก็คืออาจจะสถานการณ์ก็ยังชัดเจนไม่ได้ก็อาจจะเงียบกันไป บล็อกกันไปอ่ะเดี๋ยวก็กลับมาปลดบล็อกแล้วก็กลับมาคุยกันนะคะRequest flux to นะคะ ก็คือ มีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติ <laughs> ศาสนา มีความแตกต่างกันมาก วัฒนธรรมนะคะความเป็นอยู่นะคะ แบบมันคนละขั้วกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็มารักกันได้นะคะนะ getting to know each other ก็คือ ก็ยังต้องมีการพูดคุยกันอยู่นะคะ Love yourself first ก็ยังความสัมพันธ์ก็ยังมีกันและกันอยู่นะคะ ไม่ได้หายจากกันไปนะคะ ยังรักกันอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแง่ๆนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะ ในวันนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะ เขาฝากมาบอกคุณว่า It's time for me to heal now ก็คือเป็นเวลาที่จะต้องเยียวยารักษาหัวใจ แต่ว่าฉันก็ต้องการคุณนะ I want you นะ We will be together again แล้วเราก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก มาดิวกันอีก I am grateful for the spirit now นะคะ เราสองคนต่างเป็นบทเรียนให้กันและกันนะคะ I hide behind material thing ฉันก็รู้สึกว่าฉันต้องซ่อนตัวเองจากความรู้สึกนี้นะคะ I want to tell you how I feel ทั้งๆที่ฉันเนี่ยต้องการอยากจะบอกความรู้สึก ต้องการอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ I know I mess up <coughs> everything และฉันก็ทำมันพัง เพราะว่าฉันไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไร I am so attracted to you รู้ไหมว่าฉันหลงเสน่ห์คุณมากเลย หลงมากๆเลยนะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอ <laughs> จะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี